สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำสัปดาห์หรือว่า YLG Weekly Wrap Up นะครับ สำหรับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมานะครับ จะพบว่าในส่วนของราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมา มีลักษณะของการแกว่งตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ คล้ายกับช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ระดับสูงสุดของราคาทองคำมีลักษณะของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงในลักษณะของรายสัปดาห์ ขณะที่ระดับต่ำสุดมีการขยับหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แสดงเห็นถึงภาพโดยรวมของตัวราคาทองคำที่ยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ sideway ถึง sideway down อย่างไรก็ตามในส่วนของตัวราคาทองคำ เมื่อมีการขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ยังคงมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา เนื่องจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงมีทิศทางแข็งค่าขึ้น หลังจากสกุลเงินยูโรมีทิศทางอ่อนค่าลง หลังจากศาลสูงสุดของเยอรมนีให้ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ชี้แจงมาตรการการทำ QE ว่าจะส่งผลกระทบเชิงบวกหรือเชิงลบมากน้อยเพียงใด ซึ่งหากไม่สามารถชี้แจงได้หรือไม่สามารถคลี่คลายประเด็นดังกล่าวได้ อาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในฝั่งยุโรป นอกจากนี้ในส่วนของอุปทานในตลาดทองคำที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น หลังจากโรงหลอมทองคำหลายแห่งสามารถกลับมาดำเนินกิจการได้ตามปกติ และพร้อมประกอบการหลอมทองคำดังนั้นปริมาณทองคำในตลาดโลกอาจจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำ นอกจากนี้ภาวะการผ่อนคลายการล็อกดาวน์หรือการกลับมาเปิดเมืองทำให้มีความหวังว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะมีการ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้น สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลง อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงไม่มากนัก และยังคงมีแรงรับซื้อทองคำเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน ในกรณีประเด็นที่สหรัฐกล่าวหาว่าจีนเป็นต้นเหตุของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เตรียมมาตรการในการตอบโต้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าและบริการจากจีนเพิ่มเติม หรือมาตรการตอบโต้อื่นๆ ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น และเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นและหนุนให้ราคาทองคำมีการขยับหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในช่วงสั้น อย่างไรแล้วก็ตามภาพรวมการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำราคายังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวอยู่ในกรอบ ทั้งนี้ให้จับตาแนวต้านบริเวณ 1,728 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ก่อนหน้า หากราคาขยับหรือดีดตัวเข้าใกล้ ไม่พ้นหรือยังไม่สามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำอาจจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ sideway down ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแรงขายทำกำไรหรือการปรับฐานลงของราคาทองคำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกัน แต่หากราคาผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ให้จับตาการเคลื่อนไหวของราคาทองคำอย่างใกล้ชิดทั้งนี้จะมีโซนแนวต้านถัดไปบริเวณ 1,739 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะเห็นได้ว่าช่วงเดือนเมษายนราคาทดสอบระดับดังกล่าวหลายครั้งแล้วก็ยังไม่สามารถยืนหรือทรงตัวเหนือระดับดังกล่าวได้มักจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาและแนวต้านสำคัญคือระดับสูงสุดในรอบกว่า 7 ปีบริเวณ 1,747 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และเป็นระดับสูงสุดของปีนี้ซึ่งคาดการณ์ว่าเมื่อราคาขยับหรือดีดตัวเข้าใกล้ระดับดังกล่าวอาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นเมื่อราคาขยับหรือดีดตัวเข้าใกล้ในส่วนของโซนแนวต้านดังกล่าวแนะนำให้นักลงทุนทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงรอราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงจึงทำการเข้าซื้อราคาทองคำอีกครั้งโดยเน้นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบ ในส่วนของกรอบแนวต้านหากคิดเป็นเงินบาทไทยประเมินไว้บริเวณ 25,600 บาทถึง 25,350 บาท อ๋อโทษครับแนวต้านประเมินไว้บริเวณ 26,400 บาทต่อบาททองคำถึงบริเวณ 26,700 บาทต่อบาททองคำหากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นเข้าใกล้โซน 26,400 ถึง 26,700 อาจจะแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงและรอราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงทางนี้หากราคาย่อตัวหรือปรับฐานลงให้จับตาแนวรับในโซน 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์นี้หากไม่หลุดราคาน่าจะมีลักษณะของการทรงตัวรักษาระดับไว้หรือแกว่งตัวออกด้านข้างต่อแต่หากหลุดหรือปรับฐานลงมาให้จับตาระดับต่ำสุดบริเวณ 1,657 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาทั้งนี้ 1657 จะเป็นกรอบหรือเป็น channel ของกรอบ sideway down ซึ่งถือว่าเป็นกรอบแนวรับที่น่าจะมีความแข็งแกร่งมากพอดังนั้นอาจจะใช้โซนแนวรับดังกล่าวในส่วนของการเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการแกว่งตัวออกด้านข้างของราคาทองคำอีกครั้งทางนี้หากประเมินหรือคิดเป็นเงินบาทไทยน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ 25,600 บาทต่อบาททองคำถึง 25,350 บาทต่อบาททองคำ ในส่วนของภาพรวมการเคลื่อนไหวของตัว Set 50 Index Future ในสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าตัว Set 50 Index Future S50 M20 มีลักษณะของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงโดยดัชนีปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาจากสัปดาห์ก่อนหน้า ประมาณ 28 จุด ทางนี้การเคลื่อนไหวหรือการเคลื่อนทิศทางของตัว Set 50 Index Future จะเห็นว่าดัชนีมีลักษณะของการ ขยับหรือทรงตัวในทิศทางขาขึ้นในช่วงก่อนหน้าแต่เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาในทิศทางที่ชัดเจนขึ้นจนราคา ในช่วงวันศุกร์หลุดกรอบหรือหลุด channel ในส่วนของทิศทางขาขึ้นแต่อย่างไรก็ตามการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงของตัว Set 50 Index Future ยังมีลักษณะของการอ่อนตัวลงหรือการปรับฐานลงไม่มากนักโดยระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาลดระดับสูงสุดลงจากในส่วนของโซนบริเวณ ระดับสูงสุดของสัปดาห์ก่อนหน้า จะอยู่บริเวณ 874 จุด และสัปดาห์นี้ระดับสูงสุดอยู่บริเวณ 1,860 จุด ขณะที่ในส่วนของการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงทำระดับต่ำสุดถึงบริเวณ 834 จุด ซึ่งถือว่าเป็นการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากสัปดาห์ก่อนหน้าด้วยเช่นกัน แนวโน้มหรือทิศทางดังกล่าวแสดงเห็นถึงแรงขายทำกำไรที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แต่ยังคงมีแรงรับซื้อพยุงในส่วนของดัชนีไว้เมื่อราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลง โดยคาดการณ์ว่าแนวโน้มหรือทิศทางในระยะสั้น แม้ว่ามุมมองเชิงบวกต่อตัว Set 50 ใน Futures จะเสียไป แต่การปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของดัชนีอาจจะไม่เยอะมากนัก ทั้งนี้ให้แนวรับแรก บริเวณ 821 จุด ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของช่วงวันที่ 22 ของเดือนเมษายนที่ผ่านมา และแนวรับสำคัญบริเวณ 796 จุด ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมา หากราคาย่อตัวหรือปรับฐานลงมา สามารถทรงตัวอยู่หรือยืนเหนือกรอบแนวรับด้านล่างได้ ยังแนะนำนักลงทุนเข้าซื้อ และหวังทำกำไรจากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้น ทั้งนี้หากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น ไม่พ้นแนวต้านแรกบริเวณ 853 จุด แนะนำให้ทยอยปิดสถานะรองเพื่อทำกำไร แต่หากผ่านได้สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านสำคัญบริเวณ 874 จุด ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าระดับ 874 จะเป็นแนวต้านสำคัญ เพราะเคยเป็นระดับต่ำสุดในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หากราคายังไม่ผ่านในส่วนของระดับดังกล่าว สามารถเสี่ยงเปิดสถานะขาย เพื่อทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวออกด้านข้างของดัชนีต่อไป ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้อง ติดตาม ทางนี้สัปดาห์หน้าแนะนำติดตามความเคลื่อนไหว ระหว่างสหรัฐและจีนในประเด็นความตึงเครียดทางการค้าและประเด็นต้นตอการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะหากตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังคงใช้ประเด็นดังกล่าวในการโจมตีหรือต่อว่าจีนอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวจะกลับมากระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำและสร้างแรงกดดันในตัวสินทรัพย์เสี่ยงในตลาดหุ้นรวมทั้ง Set 50 Index Future นอกจากนี้อาจจับตาการผ่อนคลายมาตรการ ความเข้มงวดในการล็อกดาวน์ในหลายประเทศ ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อ ไวรัสโควิด -19 มีทิศทางลดลง แต่อย่างไรก็ตามการเปิดเมืองจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอก 2 เพิ่มขึ้น ทั้งนี้นักลงทุนยังคงจับตาว่าการเปิดเมืองจะส่งผลให้ภาวะชะงักงันทางเศรษฐกิจคลี่คลายได้ภายในระยะเวลาอันสั้นหรือไม่ หากสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวหรือคลี่คลาย ประเด็นดังกล่าวจะกระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงและกลับมากดดันราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นอกจากนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเริ่มเดินสายหาเสียง โดยคาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้าเขาจะเดินทางไปยังรัฐแอริโซนา ซึ่งการเดินทางหาเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คาดการณ์ว่าจะชูประเด็นการตอบโต้จีนและการ วิพากษ์วิจารณ์จีนอย่างดุเดือดในการหาเสียงหรือขอคะแนนสนับสนุนจาก ผู้สนับสนุนตัวเขาในการทำสงครามการค้ากับจีน ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวอาจกลับมาสร้างความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน จนสร้างแรงกดดันในการลงทุนตัวสินทรัพย์เสี่ยง และอาจจะกลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มเติม นอกจากนี้แนะนำให้จับตาการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นดัชนีราคาผู้บริโภค หรือดัชนีราคาผู้ผลิตประจำเดือนเมษายน ซึ่งจะบ่งชี้ถึงทิศทางอัตราเงินเฟ้อและการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ รวมทั้งยอดค้าปลีกและจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งข้อมูลหรือตัวเลขดังกล่าวจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของดัชนีดอลลาร์สหรัฐ รวมทั้งในส่วนของทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไป สำหรับสัปดาห์นี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้และขอให้โชคดีในการลงทุน และมีความสุขในการลงทุนขอบคุณครับ สวัสดีครับ